ว่าเต้ย
ครับพี่
มึงลบคลิปใช่ไหม
<laughs> เอาส่งให้บันทึกไว้ลบเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้อัพเน็ตบ้านกู7 เมกอะอัพอะ
เอาไปเลย
ถ่ายไปอัพไปเลย
แม่
แม่ว่าไงพี่
มึงถ่ายยัง
เอาถ่ายอยู่นี่ถ่าย
ถ่ายอยู่ใช่ปะ
เฉพาะแม่แล้วเนี่ย
อ่ะ
คิดถึงแม่ไหมเนี่ย
แม่
อ่า
ผมคิดถึงแม่
อ่า
แม่ เคยโทรมาหากูนะ
อ่า
บอกว่าเนี่ยแม่ดูดวงให้แล้ว
อ่า
เนื้อคู่มึงอ่ะ
โดนหลอกแน่นอน
ไม่ใช่ เนื้อคู่มึงอ่ะต้องมีอายุที่มากกว่ามึง อายุที่มากกว่า
ใครบ้างวะ ไม่มีเลยนะพี่
สองหน้าที่การงาน
ไม่มั่นคง
ไม่ใช่
<laughs>
มึงไม่ได้รับอะไรนะไม่ได้รับหน้าที่การเป็น หน่วยงานราชการอยู่แล้ว
อ๋อคือเอกชนอิสระ
ไม่ได้เป็นข้าราชการมึงต้องเป็น
อิสระอิสระ
อ๋อคือเป็นอยู่แล้วไม่เป็นไรที่จะ
ซ่อมสร้าง อะไรเงี้ย
happy
นั่นแหละแม่กูบอกแค่นั้นหนึ่งเมียมึงต้องอายุมากกว่ามึงสองมึงไม่ได้รับข้าราชการแน่ๆมึงต้องทำงานซ่อมขายอะไรเงี้ย
นะฮะ
ถึงนี้ กู ก็ขอไอ้คนเนี้ยคนที่กูรักคนที่กูชอบคนที่กู แบบมีใจให้อะไรเงี้ย แต่งงานกันไหม
อ๋อขอแต่งงานแล้วกันอะ
พอแต่งงาน
เขาบอกว่าโอเค
ไม่ใช่เขาบอกว่ามึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยมึงจะดูแลกูได้เหรอ
อ๋อก็พูดอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
โอ้โหใจร้ายอ่ะ
มึงจะดูแลอะไรกูได้เหรอไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อือฮึ
พี่ไก่ไม่มีเหี้ยเลย
มึงจะดูแลกูได้เหรอกูมีลูกมีเมียกูมีลูกมึงจะทำไงมึงจะเอาตังค์ไหนเลี้ยงลูก
อือฮึ
เออใช่เขาก็พูดถูก
กูก็ทำไง กูก็หงอยเลยไอ้สัตว์
กูว่าเงิบดิ
ว่าเงียบดิ
เออ
เอา
แล้วพี่นายทำไงอ่ะพี่นายก็เงิบต่อไป
เงียบต่อไป
อ๋อโอเคจบ
ทำเหี้ยอะไร